อ่ะ
โอ้ยถ่ายกันทำไม
โอเค ดีมากดีมาก ดีมากเลย วันนี้นี่มือซ้ายผมดิ โอเคดีมาก
ไป เดี๋ยว
ไปไหนนี่วันนี้
มาเอาเทเลอร์นะครับ
มาเทเลอร์เหรอ
ครับ
โอ
จอดทิ้งไว้นาน้แล้วนี่
ฝนตกแรงไหม ฝนตกแรงป่ะ แรงป่ะ อันดับแรกแทงดูน้ำมันก่อน ดูมีน้ำมันอ่ะในหลอดมันมีหลอดอยู่ นั่นแหละ
มีอยู่หน่อยเดียว
ฮะ
มีหน่อยเดียว มีพอแต่สตาร์ทติด
พอจะถึงปั๊มบ่ ถึงปั๊มบ่
ถึง
ไหน
นี่ ประมาณนี้
เออถึงปั๊มไหมเนี่ย
ถึง
ถึงบ่
นี่เลย
ไหนแบตเตอรี่ที่ไหนอะ ใส่แบตดิ
แบตปัด
แบตอยู่ไหม โอ้โห มีถอดขั้วไปป่ะพี่
ไม่ได้ถอด
ฮะ
ไม่ได้ถอด
อ้าวไหนว่ามันถอดขั้วไปอะ มีไฟบนนอกบ่เนี่ย
โอ้ ใช่หมด
ฮะ
ไม่จะใส่ใช่หมดเจ๊
ไหน
เนี่ย
เออเฮ้ย เฮ้ยไม่เต็มอะไรนี่
หน่วย
ฮะมันช็อตหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เราสตาร์ทหมูนะ
ตัดดูสิพี่ นี่ แบตมันเหลือไหมเนาะนี่บัดนี้
ไม่มีไฟหรอกดูทรง
แหม
เงียบกริบ
เปิดสวิตช์ดูก็รู้แล้ว มีไหม เฮ้ย เดี๋ยว พี่เดี๋ยว มันอันนี้เด มันละลายเลยเนี่ย โอ้อันนี้มันเล็กไปพี่ ขั้วซ้ายนี่มันเล็กไป สตาร์ทได้ไหมนี่ เอาสตาร์ทเลย โอ้แล้วเลย ไม่ติดพอเดี๋ยว เอาตู้ชาร์จมาก่อน เดี๋ยวปิดก่อน ตู้ชาร์จเลย อยู่ไหม โอ้ผมก็ลืมเอาไอ้นั่นมาไหม สายพ่วง